ที่ดินในโซนแจ้งวัฒนะจังหวัดนนทบุรี แปลงนี้ตั้งอยู่ในซอยเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ยี่สิบเก้า เนื้อที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ตารางวา หน้ากว้างติดถนนประมาณ สี่สิบสอง เมตรเลยทีเดียวค่ะ ที่ดินรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเข้าจากปากซอยเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ แถมอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ถนนแจ้งวัฒนะระยะทางเพียง แปดร้อย เมตร เส้นทางเข้าออกนะคะ เดินทางแบบสะดวกสบายค่ะ ถนนกว้าง หก เมตร เป็นถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็เข้าจากปากซอยเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเจอที่ดินเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเป็นบ้านนะคะ ด้านหลังติดอพาร์ตเมนต์ ห้า ชั้นค่ะ ตั้งอยู่ในเขตผังเมืองสีส้มนะคะ สามารถสร้างคอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือจะสร้างเป็นออฟฟิศได้ค่ะ แปลงนี้รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง สี่สิบสอง เมตร ลึก สามสิบหก เมตร ตั้งราคาตารางวาละ หกหมื่นห้าพัน บาท สนใจสอบถามมาได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดเซฟคลิปนี้ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ